อ่า
นานมากเลย
ใช่ค่ะนานมากเลยนะอืม อืม และสถิติที่นานที่สุดของเรา ไม่ได้นานมากใช่ไหมจับเวลาใช่ไหมคะ
ไม่เคยลองน้องจับเวลาดู
ค่ะอ๋อแต่ก็เราก็รอจังหวะเขาจะปล่อยของเขาเองใช่ไหมคะนี่คือหลังฝึกไข่แล้วเราก็ให้เขาสนุกเนาะใช่ไหมคะเป็นการคลาย
ใช่ ใช่ครับผม ให้รางวัลให้รางวัลได้เล่น
อ๋อเป็นการให้รางวัล รางวัลโหดโหด <laughs> นี่คือการให้รางวัลนะคะให้เขาเล่นอุปกรณ์อ๋อ แล้วการเตรียมความพร้อมของเขาสำหรับกีฬานี้ต้องมีการออกกำลังกายหรือว่าดูแลน้องเป็นพิเศษยังไงไหมคะ ห้ามอ้วนอันนี้คือพี่เดา <laughs> กีฬานี้ใช่ไหมห้ามอ้วนเลยเป็นอันดับแรก
อ้วนอย่างนั้น
อ้วนอันนั้นเรียกอ้วนใช่ไหมคะโอเคเพราะว่า
ใช่ครับ
น้องเต็มไปด้วยกล้ามเนื้อเนาะ
ใช่
โอเคนี่คือกล้ามเนื้อที่สร้างจากการออกกำลังกาย
ก็คือ วิ่ง วิ่งช้าแล้วก็
ค่ะ